สวัสดีครับ วันนี้ครับมาอีกแล้วครับสำหรับรถไทเกอร์นี่คันนี้ ต้องให้เครดิตอู่ช่างเอ็มนะครับอู่ช่างเอ็มส่งรถมาให้เรานะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้คุยกับเจ้าของเลยนะฮะแต่เห็นจากทรงรถจากสภาพแล้วผมบอกเลยว่า คือมันเป็นรถที่มีเสน่ห์นะครับต้องบอกเลยในของไทเกอร์เนี่ยมีเสน่ห์อยู่แล้วแล้วก็มีการจัดทรงแบบนี้ เห็นไหมฮะใส่ยางคันนี้น่าจะเป็นยางสามสิบเจ็ดนะฮะใส่ยางสามสิบเจ็ด โหลดแบบหมอบๆเนี่ยสไตล์คันนี้คือช่างเอ็มจัดมาชุดครบเลยฮะคันนี้เป็นคานเป็นคาน วี เอ็กซ์ แล้วด้วยนะฮะคาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ แล้วด้วยแล้วก็เห็นบอกว่าในรถมีอาวุธบานเลยครับมี air lock มีทุกอย่างครบเลยนะครับแต่คันนี้มาถึงเราเนี่ยก็ จะขาดไม่ได้แล้วในเรื่อง step การทำสีแต่เดี๋ยวเราอาจจะ บอกคลิปนี้คร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วครับว่า step คันนี้ทีแรกที่มาเนี่ยรถจะเป็นสภาพแบบนี้นะครับคือรถเดิมอาจจะมีคิ้วโป่งนะครับนี่มีคิ้วโป่งแบบนี้นะครับแต่เราก็เขามีการผ่าซุ้มแล้วก็มีการเปิดคิ้วต้องทำใจให้ได้นะครับอาจจะต้องมีการอุดรู นะครับ เราอาจจะใช้ทรงตามนี้เหมือนเดิมนะฮะจะได้แบบเห็นไหมหน้ากับหลังมันจะ match กันนะฮะเราก็จะมีการถ้าทำ step อย่างที่บอกว่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับหรือว่า stage หนึ่งก็ได้ในในในสำหรับการทำไทเกอร์นะครับแต่ขาดไม่ได้เลยในเรื่องการอุดรูนะครับนี่ มาถึงด้านข้าง แต่ต้องบอกคันนี้ สีเดิมนะสีเดิมดูจากทรงรถดูจากอะไรแล้วเนี่ย คือสภาพ สภาพโอเค ขอขอแวะภายในนิดนึงขอดูภายในหน่อย โอ้ย คือภายในยังเดิมๆอยู่เลย ครับคันนี้ถ้าไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มาแปะลายไม้เองนะครับภายในสีเทาเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับอ่ะมาถึงด้านหลัง คันนี้นี่ มีการตัดตัดย่นกระบะมาแล้วเปิดซุ้มกว้างเห็นไหมครับตัดย่นแล้วเปิดซุ้มกว้างเนี่ยเดี๋ยวมาถึงเราเนี่ยเราก็จะมีการเชื่อมให้ เชื่อมเก็บรูเก็บรอยนะครับแล้วก็ใช้เป็น step แบบนี้เลยเห็นไหมไม่ต้องเปิดกว้างแล้วโหนี่ใน step ที่ ช่างเอ็มทำมาเนี่ยผมว่า match เนี้ยทรงเนี้ยมัน match สุดแล้วนะฮะ อ่ะมาดูด้านหลังกันโอ้คันนี้มีกันชนหลังแล้วด้วย มีกันชนหลังแล้ว นี่ ไทเกอร์ รถใครเป็นบ้างครับ ไฟมุมตัวนี้จริงๆไม่ได้ไม่ได้แตกจากเขาเรียกว่าไม่ได้แตกจากการรื้อหรือการประกอบนะครับอันนี้ยังไม่ได้รื้อเลยคือมันหมดอายุของมันเองเห็นไหมฮะนี่ หมดอายุเองอาจจะเป็นไปด้วย ผ้าเวลาเช็ดรถแล้วมันติดแล้วงัดก็แตกอันนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าพวกนี้เคยเจอเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ นะครับโอ้โหดูดิฝาท้าย รถรถพี่ก็เป็นใช่ไหม <laughs> อันนี้คือเอกลักษณ์เลยคือคือแบบเน้นเน้นเยิ้มเน้นเยิ้มเน้นห้อยเนี่ยอันเนี้ยสไตล์เนี้ยมีอยู่แล้ว นะครับก็ เดี๋ยวแวะดูช่วงล่างหน่อยดีกว่านี่ โอ้โห อันนี้แบบช่วงล่างแบบหอมๆเลยนะยังไม่ได้ลงดินหรือไม่ได้ลุยเลย นี่แหนบน้ำเงินนะครับคาน วี เอ็กซ์ ชุดเต็มท่อไอเสียเนี่ยโหมาชุดเต็มเลยฮะ สวยๆสำหรับใครที่อยากได้ทรงแบบนี้นะครับรอเลยครับ อ่า ก็ สเต็ปคันนี้เดี๋ยวผมต้องบอกว่าอาจจะเป็น guideline ให้คนที่ทางบ้านที่กำลังรับชมนะฮะคันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งสเต็ปแล้วกันแต่เดี๋ยวเราขอคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าอยากได้สเต็ปแบบไหนสเต็ป ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ stage หนึ่งเราจัดให้ได้วันนี้มาบอกให้ฟังว่ารถถึง JAAF เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอชมขั้นตอนต่อไปในเรื่องงานสีแล้วกันครับฝากไทเกอร์อีกหนึ่งคันครับ